ปฐมผมไป อ่างานศพ ไปไว้อะไรแม่พี่นาที แล้วก็ไปดูงาน
อืม
ไปดูงานที่ผลิตสินค้านี่แหละ
ครับ ก็คือ แกไม่ได้แจ้งมาก่อนใช่ไหมลุง ว่าเราก็รู้เหมือนในข่าวออกเหมือนกัน
ครับ
เหมือนกัน
ถูกปั๊บเหมือนกัน
วันนั้นเลย
ก็
ใช่
ก็วัน
แต่เราก็ไม่ได้ว่าก็
อืม
ช็อกไปอยู่พักนึงเราก็ตั้งตั้งสติกันก็นั่งคุยกันแหละ
ไม่รู้แจ่มหรือเปล่า
เห็นว่าก่อนจะเป็นข่าวก็มีแบบ
ไม่รู้ว่ามันแจ่มหรือเปล่า
เป็นข่าวลืออะไรอย่างงี้มาก่อน ตอนนั้นแบบมีเอะใจไหม
ในกล้องเรามันแจ่มแต่
ไม่มีไม่มีข่าวลือเลย
ที่ว่าแบบ
ว่า
มีแบบ
อืม
คือเขาโพสต์ขึ้นมาเลยไง
โทรทัศน์อื่นแล้วมันหมุน
ไม่มีครับ ไม่มีเลยเพ
ที่ป้ารู้คือที่
เออ
ราะว่า
เขาโพสต์แล้วก็มี เอฟ ซี เขาแคปมาให้ดู
พออยู่เพราะผมพักอยู่ที่
ป้าก็เลยป้าก็เลยแคปไปสอบถามทนายรัชพลว่า
พักอยู่ที่รีสอร์ทเนาะ เราเดินทางเหนื่อยเราก็พัก
เนี่ย
พอเราไปดูงานเสร็จแล้วก็พัก
มันมันขึ้นมาแล้วนะอะไรเงี้ยจริงไหมอะไร
ก็
ก็ไม่นาน
มันอยู่ๆแล้ว อยู่ๆแล้วก็
มีคนส่งมาให้ดู
มีทางที่รัฐพลอ่ะ
อืม
นายรัฐพลอ่ะติดต่อมาทางป้าแตนนะ
เราก็เลยบอกว่า
เรื่องอะไรลุงก็ไม่รู้ไม่
เพราะว่ามันก็น้อยนะที่จะ
ไม่รู้ไงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คนจะ
ก็เลยว่าจะ
รับ
อ่าโทรถามทนายตั้มว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงถึงมีเรื่องแบบนี้ขึ้นเพราะว่า ตกใจอ่ะง่ายๆว่าตกใจมันก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันตอนนั้น พยายามตั้งสตินะว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น อยากจะถาม จาก
จากตัวทนายตั้มเอง
จากตัวทนายตั้มเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับอยากลุงอยากถามมันเกิดอะไรขึ้นครับ เพราะว่ายิ่งเวลามันมันสั้นเข้าสั้นเข้าน่ะ ลุงไม่รู้เรื่องกฎหมายมันต้องเจออะไรบ้าง
อืม
หลักกฎหมายต่างๆข้อข้อกำหนดของศาลอะไรพวกนี้ลุงไม่รู้ไง ก็จะบอกว่าลุงมีอ่าปัญหาขัดแย้งคิดไม่ตรงกันอย่างเงี้ยมันตรงไหนล่ะครับก็ตอบ
อืม
ก็ตอบลุงกับป้ามาลุงจะได้รู้ว่าลุงทำอะไรไม่ถูกไง
อ๋อไอ้ที่ว่าไอ้ ปัญหาขัดแย้งนี่เราก็ยังไม่รู้เลยว่าเรื่องอะไร
ใช่
ใช่ครับคือมันไม่รู้อ่ะ มันจะเป็นเรื่องโซเชียลหรืออะไรลุงลุงก็ไม่รู้ ควรจะมาพูด
อืม
ก่อนที่จะอ่าพูดผ่านสื่อ
ตัว ตัวเราแหละ มันไม่มีอะไรหรอก
ใช่ครับลุงก็
เรา ป้าก็ไม่เข้าไปดูนะ
ลุงก็ดูในข่าวอ่ะเพราะว่าลุงก็เล่นเฟซไม่เป็นไง
เขาโพสต์เขาแคปมาให้ดู
เล่นเฟซไม่เป็นไม่รู้จะเข้าไปยังไง
อืม
เพราะว่าดูในข่าวแล้วมันมีเฟซทนายตั้มท่านโพสต์อยู่ตลอดเวลาเลยนะ
จริงๆอะป้าเป็นคนเอาโพสต์ที่เขาที่ทีมงานเขาเขา
ไม่รู้ก็ ก็ในความรู้สึกว่าเอ๊ะท่านโพสต์เพราะอะไรน่ะ
เขาแคปมาให้ดูใช่ไหมล่ะป้าก็เอาไปให้ทนายรัชพลดู
ทำไมท่านไม่คุยกับเราก่อน
ก็ตอบแค่ว่าจริง
ท่านน่าจะคุยกับเราก่อน
ทนายรัชพลก็ ตอนแรกก็ยังไม่อะไรมากมายไงแกก็ไม่ตอบชัดเจนหรอกแต่ว่า
เพราะเราไม่รู้ว่าปัญหามันเกิดอะไรขึ้นสาเหตุมันคืออะไรสาเหตุหลักๆคืออะไรไง ถ้าถามคนมีความรู้หน่อยก็คือ
ทนายตั้มก็ก็ขึ้นมาแถลงอะไรเงี้ยแค่ไม่กี่นาทีที่เราไลน์คุยกัน
ผมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นผมก็อยากรู้ ก่อนที่ผมจะ
ก็เลยอ่ะไม่เป็นไรหรอกลุงแล้วว่าเงี้ย
อ่าตัดสินใจทำอะไรลงไปอย่างเงี้ยหมายถึงว่าตัดสินใจ
ใครจะอยู่กับเรามันคงจะยากอะไรเงี้ย
เกี่ยวกับ ตัวทนายอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ค่อยเหมือนบ้านเหมือนเมืองเขา
ทนายอย่างเงี้ย คนใหม่อะไรพวกเนี้ย
ชีวิตเราก็เลย
ผมต้องรู้ก่อนไงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เออเราก็ต้องตั้งตัวแล้วก็
ไม่ใช่ประกาศถอนตัวแล้วผมรีบไปหาทนายอย่างนี้เหรอ
ตั้งหลัก ทำต่อเลย
ก็ไม่ถูก
ครับผม
ครับ
เอ๊ะมีกังวลไหมคะคือพอหลังทนายตั้มถอนตัวเนี่ย อันนี้ก็ขอขอขอถามนิดนึงเนาะลุงเนาะไหนๆก็ไหนแล้วที่ว่าหมอปลาบอกว่าเออไป
ครับ
มันสิไปจังไหนมันขึ้นหลาย
ลุงบ้างอะไรเงี้ยหนูหนูก็ถามตามตามที่มันเป็นกระแสเนาะถามลุงเพื่อเอาความจริงมาเนาะ
ต้องได้อ้อออกทางลุงหว่าง
ลุงถามลุงเป็นคนคนอื่นน่ะ ลุงว่ามันก็ไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นเพราะมันเป็นเรื่องของทนายกับลุง ลุงไม่ขอไปพาดพิงถึงใคร
เพราะเห็นเมื่อวานที่ตั้มก็โพสต์ถึงว่าแบบเออไอเรื่องเงินสิบล้านว่าเออที่โอนไปถ้าอยากได้เงินคืนก็พอเหมือนตอนนี้แกก็แบบ
อ๋อ
แบบไม่พอใจอะไร
ไม่รู้ครับไม่รู้สาเหตุ
ของลุงน่าจะอยู่ข้างฝาด้วย
โอเคเนาะ
แล้วเมื่อวานได้คุยกับทนายสมเกียรติ
ยังครับยังไม่เจอเลย
อ้าวแล้วคะเมื่อวานเห็นอ๋อ
แต่เห็นแก ทำคลิปเห็นในคลิปแกฝาก
ก็ดูอยู่ในไลน์ก็ดูไลฟ์เพราะว่าลุงกำลังเดินทางกลับมาไง ก็ ดูเหมือนกับ ทนายสมเกียรติ อ่ารอที่มาพบลุงกับป้าแบบนี้มาให้กำลังใจนี่มั้ง ก็ก็โทรคุยกับทนาย อยู่ เกียรติอยู่วันก่อนโทรให้กำลังใจ ครับครับ
ทำงานต่อ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ
ครับก็สำหรับงานแถลงข่าวนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
สั้นๆนะครับกดไลค์กดติดตามช่อง พี ที Channel นะครับ
นะครับ ก็หลายหลายคนก็คงจะได้รับทราบคำตอบจากคุณลุงคุณป้าไปแล้วนะครับ
ถ่ายช่วงล่าง
ว่ายัง
ถ่ายช่วงล่าง
ยังหาทนายไม่ได้นะครับ เพราะว่า คดีจะ
ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ
นะครับคดี ก็ต้องสู้กับกระแส